ทีมนักตบสาวไทยต้องเจองานสุดหินสหรัฐอิตาลีในศึกวอลเลย์บอลหญิงคัดโอลิมปิกวันที่ 17 มีนาคม 2566 ความเคลื่อนไหวในการจับสลากแบ่งกลุ่มวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือก เวลา 17 นาฬิกาในประเทศไทย ณ เมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จากทั้งหมด 24 ทีม ซึ่งเป็นทีมที่มีคะแนนสูงสุดอันดับโลก แบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มละ 8 ทีม แข่งขันแบบพบกันหมด ทีมที่ชนะอันดับ 1-2 เท่านั้นที่จะได้ไปโอลิมปิก 2024 ณ ประเทศฝรั่งเศส กลุ่มที่ 1 สนามจีนประกอบด้วยจีน ยูเครน เม็กซิโก เช็ก แคนาดา เนเธอร์แลนด์ โดมินิกัน และเซอร์เบีย กลุ่ม 2 สนามญี่ปุ่นประกอบด้วยญี่ปุ่น เปรู อาร์เจนตินา ปอร์โตริโก บัลแกเรีย เบลเยียม ตุรกี และบราซิล กลุ่ม 3 สนามโปแลนด์ประกอบด้วยโปแลนด์ สโลวาเนีย เกาหลีใต้ โคลัมเบีย ไทย เยอรมัน อเมริกา และอิตาลี สุดหินเลย อเมริกาแชมป์โอลิมปิก อิตาลีแชมป์ VNL